สวัสดีครับผม ผมโอ๊ตนะครับ วันนี้ก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดใบกระท่อมกันนะครับอ่าฟังไม่ผิดหรอกครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดใบกระท่อมอ่าขอบอกกันก่อนนะครับว่าเวลานี้นะครับใบกระท่อมถูกกฎหมายแล้วนะครับอ่าแต่ห้ามนำไปผสมเป็นสี่คูณร้อยนะครับนั้นผิดกฎหมายอยู่นะครับอ่าเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับอ่าวันนี้เราจะไม่ชิมแบบธรรมดานะครับ เราจะมีเกมมาเล่นกันด้วยนะครับ เป็นเกมชื่อว่าชิมกี่ช้อนนะครับ นี่ครับนี่คือโฉมหน้าใบกระท่อมนะครับ แต่มันเก่าแล้วนะครับผมซื้อมายังไม่ได้ถ่ายถ่ายคลิปเลยนะครับผมเก็บไว้ผมลืม
ฝากให้เธอโยนทิ้งไป
ก็เกือบจะเน่านะครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ผมก็เลยคิดได้ครับเอาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผมหลังจากที่เราได้น้ำจิ้มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็จะไม่ชิมแบบธรรมดานะครับ ขอขอย้ำอีกทีนะครับ เราจะไม่ชิมแบบธรรมดา เราจะมีการจับฉลากนะครับ ว่าเราได้ชิมกี่ช้อนครับ และหลังจากนี้อาการเราจะเป็นยังไงครับ รอติดตามชมกันได้เลยครับโอเคครับนี่ครับ ฉลากเราครับ อันนี้เรามีเลขหนึ่งถึงสิบนะครับผม แล้วเราจะมาจับกันว่าเราได้ชิมกี่ช้อนนี้ครับ ช้อนก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวแล้วแต่ดวงครับ <laughs> ดูกันเลยครับแทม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 โว้เราได้ชิม โอ้จัดเลยครับเก้าช้อน โอ้โห จะขี้แตกไหมเนี่ย เนี่ย <laughs> เราจะขี้แตกกันไหมเนี่ย ถ้าหลังจากนี้ผมชิมแล้วผมไปยกยกไปยกเสาไฟสิบต้นก็ มามาเราเริ่มกันเลยครับ เอาเลยฮะ ช้อนแรกครับ โอ้ดูฮะ เต็มช้อนครับ อือหือก็จะขมๆหน่อยฮะ แต่ก็อร่อยนะครับ ช้อนแรกครับจะขี้แตกไหมเนี่ย <laughs> ถ้ากินน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วยันว่าไงครับ ดีด กินน้ำจิ้มซีฟู้ดดีด
Hello, motherfucker.
มีที่นี่ที่เดียวครับน้ำจิ้มซีฟู้ดดี แต่แนะนำอย่าไปทำเลย <laughs> สองครับ อืมอือสามสี่ ห้า หก ฆ่าตัวเองชัดๆ <laughs> น้ำตาดิน้ำตาไหลเลย เจ็ด แปด แสบท้องเลย นี่แปดช้อนนะครับ อันตรายนะครับ <laughs> เตรียมตัวเลยครับเข้าห้องน้ำพยายามไปท่านดักเลยนะครับ เก้าช้อนแล้วครับ นี่ครับ โอ้ ดูครับ นี่ยังมีกากใบกระท่อมอยู่เลยนะ ถ้าลองไปจิ้มกับพวก กุ้งสดอะไรพวกนี้ผมน่าจะอร่อยอยู่นะครับ เอาละครับผมก็ รอดูอาการสักห้านาทีไว้เจอกันครับ ที่ผ่านไปห้าถึงสิบนาทีนะมันก็จะมีอาการแบบว่า มึนๆนะครับมึนๆในหัวตึงๆครับชาลิ้นชาครับแล้วก็ตัวชาเหมือนแบบ
Wow!
อาการแบบว่า มันไม่กึ่งดีดครับคืออาการแบบว่าอยากทำทำงานประมาณนั้นครับแต่มันไม่กึ่งดีดนะครับ นอนไม่ค่อยหลับครับรู้สึกหัวใจเต้นตึกตึกตึกเต้นแรงครับ อ่าเอาละครับก็ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอ่อผมก็สัญญาว่าจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเอ่อถ่ายคลิปก็ จะกังๆนะครับแต่ สัญญาว่าทำให้ดีที่สุดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม
Till you're drunk and you text that other ex.